ต่อจากนี้ไปก็ให้ <coughs> นั่งในอิริยาบถ ที่ เราถนัดที่ เหมาะ ที่สุดสำหรับการเจริญจิตภาวนา ตรงไปก็ไม่ได้ แต่สบายเกินไปก็ไม่ได้ ต้องหาความพอดี หลวงปู่ชาท่านเคยสอนว่าธรรมะคือพอดี ทุกอย่าง พยายามหาความพอดี ถ้า อิริยาบถไม่พอดีจะง่วงง่าย ไม่งั้นจะเครียด อันนี้เราจะบริหาร อารมณ์ตัวเองต้องดูตัวเองรู้ตัวเอง ดูตัวเองรู้ตัวเองหมายถึงว่าดูว่ามีอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ <coughs> วิธีที่จะทำความเข้าใจ กับจิตใจ และฝึกจิตให้มีกำลัง ฝึกให้จิตมีวินัย ก็คือให้จิตทำงาน งานของจิตก็คืออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่อง มันง่ายมากนะ ไม่ได้สลับซับซ้อน แต่ทำไมมันจึงทำยากเหลือเกิน เป็นเพราะอะไร นี่แหละเราจึงจะรู้จักตัวเองตรงนี้ เวลาเราอยู่กับตัวเอง จิตก็จะ ไม่พอใจ เราจะ หนีไปอยู่กับอดีตหนีไปอยู่กับอนาคต มาก ที่ก็หมกมุ่นกับ สิ่งที่ไม่ชอบบุคคลที่ไม่ชอบ ไม่นั้นก็ง่วง อย่างนั้นก็ฟุ้งซ่าน ไม่นั้นก็คิด ลังเลสงสัย นิวรณ์เหล่านี้ มันไม่ใช่ว่ามีเฉพาะเวลานั่งสมาธิ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เกิดขึ้น ในชีวิตประจำวัน เราสังเกตแต่ยากหน่อย แต่ถ้าเราฝึก ดูฝึกรู้อยู่ ระหว่างการปฏิบัติในรูปแบบอย่างนี้ มันจะคุ้นเคยกับมันมากขึ้น พอมันเริ่มปรากฏในชีวิตประจำวันจะรู้ตัวได้เร็ว เพราะเป็นสิ่งที่เราเคยได้ ศึกษา เคยได้ เผชิญในระหว่างการทำสมาธิ ดังนั้นการทำสมาธิต้องกำหนดให้ชัดเจนว่านั่งเพื่ออะไร เราต้องเด็ดขาดพอสมควร กับเรื่องความ ทรงจำเรื่องความคิดปรุงแต่งต่างๆว่าไม่เอาด้วยไม่ยินดี จะบังคับไม่ให้ความคิด เกิดขึ้นเลยนี่เป็นไปไม่ได้ แต่อยู่ที่ว่าเรามีจิตที่อยู่ตรงนั้นในเวลานั้น ที่รู้ตัวระหว่าง น้อมจิตอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราใช้คำบริกรรมช่วยก็ได้ เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือหายใจเข้ารู้ หายใจออกตื่น นี่เรียกว่ากุศโลบาย เป็นการ เอาพุทธภาวะ เป็นเครื่องระลึก อยู่ในใจพร้อมกับลมหายใจความหมายของรู้ตื่น หรือตื่นรู้ ก็พุทธะและพุทโธนั่นเอง แต่เราหายใจเข้ามีคำว่ารู้อยู่ในใจมันมันช่วยกำกับให้จิตมีสติอยู่ในปัจจุบัน หายใจออกก็เช่นเดียวกันตื่น เราก็สำนึกอยู่ในความหมายของคำว่าตื่น พร้อมกับการรับรู้ธรรมชาติคือลมหายใจ สร้างความพอใจ สร้างความสันโดษ อยู่กับลมหายใจ แค่นี้ก็พอแล้ว แก้ทุกข์แก้กิเลสนี่ไม่ต้องเอาอะไรมากมาย แต่สมัยพุทธกาล มีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใช้ลมหายใจนี่แหละ เป็นอารมณ์กรรมฐาน ลมก็อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ต้องแสวงหาที่ไหน แต่จิตเรามันติด ความคิด มันติดอารมณ์ กลัวจะไม่มีอารมณ์ เป็นเพื่อน เลยกลัวสมาธิ แต่เราเอาสมาธิเป็นเพื่อนนี่ดีกว่า เอาความตั้งมั่น อย่างผ่องใสเบิกบานเป็นเพื่อนดีกว่าเอาความคิดเอาความจำเป็นเพื่อน นั่นเราก็รู้จุดอ่อนของเราแล้วก็ ก็ภาวนา แล้วถ้าจุดอ่อนอยู่ที่ความง่วง ก็เตือนสติตัวเองว่าอย่าให้ง่วงนะอย่าให้ง่วงนะ ไม่ให้ง่วง ไม่ให้ง่วงนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่ง สร้างความกระตือรือร้น สร้างความพอใจกับการมีสติ มีสัมปชัญญะอยู่ในปัจจุบัน เราไม่เอาความสงบ เป็นเป้าหมาย เอาความตื่นรู้เป็นเป้าหมาย เมื่อเราตั้งตัวรู้ขึ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสั่งสอนจะให้ข้อคิด จะให้กำไร ถ้าขาดสติ ทุกอย่างก็เป็นการขาดทุนหมดเลย แม้แต่สิ่งที่ควรให้ความสุขความสบายก็เราก็กลับ กลายเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่เราไม่รู้จักดูแลจิตใจ